สบายดีทุกคน ตอนนี้ก็คือมาระหว่างทาง ทางไปวังเวียง ทางด่วนมีน้ำหมอกโคตรหลาย แบบนี้เดี๋ยวประเทศลาวช่วงนี้นะ อากาศดีแฮง โอ้โห น้ำหมอกโคตรหลายเลยทุกคน บรรยากาศระหว่างทางนะ ฝนก็กำลังตกไหม ทางไปวังเวียงเดิน ทางหน้าก็คือสิได้เข้าอุโมงค์ไหม ลอดผา ลอดภูเขาไหมทุกคน จะได้ต้องเข้าอุโมงค์ อันนี้ก็คือทางด่วนเด้อ ทางไปวังเวียง ก็สิมีแต่น้ำหมอกนะ โอ้โห น้ำหมอกอะ สุดๆ
กัดไว้ยังเกินเกิน
โอ้โห อันนี้จะเข้าอุโมงค์ ฝั่งนั้นก็ฝั่งออก ฝั่งนี้ก็ฝั่งเข้า โอ้ อันนี้คือต้องเข้าอุโมงค์ลอดภูเขาเลยทุกคน มันเป็นทางด่วน เขาเจ้าก็ปิดไฟไหม เขาเจ้าว่าเปิดไฟแล้วมันแบบมันเหลื่อมตาอย่างประมาณนี้แหละ เขาเจ้าก็เลยปิดไฟ พอเปิดไฟแล้วมันเหลื่อมตาคือว่าแล้วมันขับรถอยู่ทางในอาจจะเหลื่อม พอทางหน้ามันก็เป็นแสงบังมาใส่ แสงสว่างมาใส่ อุโมงค์นี่ยาวเท่าใดบ่รู้อะ ไปอีกโลกหนึ่ง <laughs> มาโลกฝั่งนี้ฝนตก <laughs> โอ้โห ฝนตก ทางไป อันนี้คือทางไปวังเวียงเลยทุกคน ระหว่างทางบรรยากาศโคตรดีเลย อันนี้คือเส้นทางด่วนเด้อ มันก็เลยทางดีจักที ไปทางหน้ามีแต่น้ำหมอก แล้ว อั่น พบกันใหม่คลิปหน้าทุกคน สำหรับคลิปนี้จ่อยขอจบส่ำนี้เด้อ เว้าแล้วกะไป บ๊ายบาย